โอเค สวัสดีครับทุกคนวันนี้ จะมาตอบคำถามนะครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่ผมลงน้ำยาล้างหัวฉีดของ BlueTEC ไปก็มีเพื่อนๆนะครับผู้ติดตามมาคอมเมนต์ถามว่า S Oil มีน้ำยาล้างหัวฉีดไหมเห็นกำลังเป็นกระแสในหมู่เวฟนะครับ แล้วก็มันมีตัวไหนน่าใช้บ้าง ตัวไหนเหมาะกับอะไรด้านไหน โอเค เดี๋ยวผมจะ แนะนำให้ละกัน เพราะว่า ผมก็ผ่านมาแทบจะทุกผลิตภัณฑ์นะของ S Oil ก็ต้องบอกกันเลยว่า S Oil มีน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมัน flushing น้ำมันอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย อย่างที่เห็นอยู่เนี่ยไอ้พวกเนี้ยผ่านมือผมมาหมดแล้วก็คือใช้งานมาด้วยตัวเองทั้งหมดแล้วนะครับ มันก็จะแยกเป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับ กึ่งสังเคราะห์ก็จะเป็น Sharp 7มันจะชื่อว่า S Oil 7 นะครับ เป็น 4T Rider Sharp 7เนี่ยเห็นไหม Sharp 7 แบบนี้คือกึ่ง 2 ตัวนี้คือกึ่งนะครับ ถ้าเป็น Rider Sharp 9 แบบนี้นี่ก็คือสังเคราะห์ 100%เป็นกรุ๊ป3นะครับ ขวดมันก็จะสีต่างกัน แต่ถ้าเป็นสกูตเตอร์ก็คือเป็น MB ก็มีนะครับ สกูตเตอร์ก็คือ MB ถ้าไรเดอร์จะเป็น MA2 นะครับ แล้วก็มี flushing ตัวนี้ นี่น้ำยา flushing ไม่ใช่น้ำยาเป็นน้ำมัน flushing เลย แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายที่เก็บเสียงได้ดีมากก็ทำรีวิวไว้แล้ว คลิปก่อนหน้านู้นนะครับ ผลิตภัณฑ์ของ S Oil มีประมาณนี้นะครับ ที่จำหน่ายแล้วก็ผมเคยใช้ในประเทศไทย ทีนี้เราจะมาเจาะลึกทีละตัวจาก น้องเล็กเริ่มต้นราคาร้อยนิดๆนะครับ ที่ดีกว่าน้ำมันแบรนด์ปั๊มทั่วไปเยอะเลย ตัวนี้เป็น กึ่งสังเคราะห์เป็น 4T Rider Sharp 7 เป็น MA2 นะครับ ใส่ได้ทั้งรถเกียร์รถออโต้แล้วก็เป็นเบอร์ 10W40 ตัวเนี้ยเหมาะกับแม่บ้านถ่ายทุกๆ 2,000 โลชิวๆสายจอดไม่ค่อยได้ขี่อ่ะแล้วไม่ได้อยากใช้น้ำมันประสิทธิภาพอะไรมากมายแต่ก็อยากใช้ให้มันเกรดดีกว่าน้ำมันศูนย์หรือ น้ำมันปั๊มทั่วไปตัวนี้เหมาะนะครับ ราคาร้อยนิดๆใช้ดีนะครับ ใช้ดีแล้วก็ไม่แพงไม่แพงแล้วก็แบบว่า เหมาะกับแม่บ้านอ่ะรถขี่ชิวๆรถนักเรียนไม่ได้ซิ่งอ่ะอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนตัวเนี้ยตัวที่ขยับเบอร์ขึ้นมาเป็นเบอร์ 15W50 เนี่ย เพื่อนผมใช้อยู่นะ ต้องบอกว่าเหมาะกับไรเดอร์สายซิ่ง แต่เขาก็เปลี่ยนถ่ายทุก 2,000 โลนะ คือเขาวิ่งวันละ100กว่าโลอ่ะเขาวิ่งไรเดอร์นี่แหละนะครับ แล้วเขาก็อาทิตย์หนึ่งเขาหยุดวันหนึ่งเขาก็จะเปลี่ยนถ่ายตัวเนี้ย เป็นเบอร์ 15W50 มันไม่ได้หนืดมาก มันยิ่งร้อนยิ่งลื่น เพราะฉะนั้นใครที่งบน้อยแล้วก็ใช้งานหนักใช้งานรถหนัก ลองใช้เบอร์ 15W50 ดูนะครับ ใส่ได้ทั้งรถเกียร์รถออโต้เช่นกันตัวนี้เป็น MA2 นะครับ ก็ถามว่าเคยใช้ไหมก็เคยใช้นะ เคยใช้แล้วก็ โอเคใช้ดี มันก็ยิ่งร้อนยิ่งลื่นจริงนะครับ อายุการใช้งานก็ 2 ตัวนี้มันเป็นแค่กึ่งไงแค่กึ่งสังเคราะห์ กับราคา100กว่าบาทนะผมก็แนะนำว่าไม่เกิน 2,000 โลก็คุ้มแล้ว แล้วก็สามารถถ่ายออกได้แล้วนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นชาร์ป9แล้วตัวนี้ขยับเกรดขึ้นมาหน่อยเป็นกรุ๊ป3ละนะครับ เป็นสังเคราะห์แท้ 100%นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเบอร์ให้เลือกเป็นเบอร์ 10W40 นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับ step ที่ up ขึ้นมาหน่อยนะครับ รถเดิมก็ใช้ได้นะครับ รถแต่งก็ใช้ได้ อย่างที่ช่างเฮงเขาไปทำรีวิวอยู่แล้วก็ขายดิบขายดีอ่ะที่เขาบอกว่าเวฟขายดีอ่ะนะครับ คนใช้เวฟคือเบอร์ 10W40 กับเบอร์ 10W50 เนี่ย เหมาะกับรถ40เนี่ยเหมาะกับรถทั่วไปนะครับ แต่ว่าถ้าเบอร์50เนี่ยรถทำรอบ ทำชามมารถซิ่งหน่อยอะไรเงี้ยเหมาะนะครับ เหมาะ อายุการใช้งานอ่ะสบายๆเลยนะครับ 3,000 โล ถ้าใช้งานหนักเนี่ย 3,000 โล แต่ถ้าใช้งานไม่หนักเนี่ย ตัว ชาร์ป9เนี่ยนะครับ ทั้ง2เบอร์เนี่ยสามารถใช้ได้ถึง 4,000 โลสบายๆเลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว MB และเป็นของสกูตเตอร์นะครับ ใส่ได้เฉพาะรถสายพานอย่างเดียว นี่ ตัวนี้ มีเบอร์เดียวคือเบอร์ 10W50 แต่มี10W40 ครับ แต่มี2ขนาดนะครับ ตัวนี้เป็นสังเคราะห์แท้ 100% กรุ๊ป3มี1ลิตรกับ 0.8 นะครับ ก็ตัวเนี้ย ข้อเสียของมันคือมันไม่มีเบอร์50ไงแต่เขาทำมาเพื่อสกูตเตอร์มันก็เหมือนกับว่าใช้แค่เบอร์40จะได้ลื่นๆอะไรเงี้ย แต่สำหรับผมอะผมใช้ไหมคือเคยใช้ แต่ถ้าวิ่งงานอะผมก็จะไปใช้ตัว MA2 ที่เป็นเบอร์ 10 เบอร์ 10W50 นะครับ มันปกป้องได้ดีกว่า ก็คือพูดง่ายๆ Giorno Grand Filano รถทั่วไป Honda Lead ใช้ได้เลยตัวเนี้ยตัวสกูตเตอร์เนี่ยนะครับ รถเดิมก็ใช้เบอร์ 10W40 ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นรถสายซิ่ง ก็ผมก็แนะนำว่าไปตัว MA2 ของเขาดีกว่านะครับ ที่เป็นเบอร์ 50 ส่วนตัวนี้เป็นตัว clean มันคือน้ำมัน flushing นะครับ มันไม่ใช่น้ำยานะ มันเป็นน้ำมัน base ของมันคือน้ำมันเลย เพราะฉะนั้นมันจะปกป้องเครื่องเวลา flushing ได้ดีมาก นี่เห็นไหม fully synthetic ก็คือน้ำมันสังเคราะห์ เหมือนกับว่าน้ำมันใหม่ผสมกับน้ำยา flushing อยู่ในขวดเนี่ยประมาณนั้นอ่ะ มันสามารถ flushing ได้สะอาดแล้วก็ทำงานได้ดี แต่ว่า ไม่จำเป็นจะต้อง flushing บ่อยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆดูแลดีอยู่แล้วใช้น้ำมันดีๆ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายตามระยะ แทบจะไม่ต้อง flushing เลยนะครับ รถผมใช้มาแสนโลนี่ก็ flushing ไปประมาณ2หนเองแสนกว่าโลเนี่ย flushing ประมาณ2หน แล้วก็น้องใหม่ล่าสุดของเขาก็คือ ตัวนี้เป็นน้ำมันเฟืองท้ายที่ เก็บเสียงอยู่เลยนะครับ เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ 85 W140 นั่นก็คือความหนืดของมันก็คือสามารถเก็บเสียงอยู่เลยเฟืองท้ายแต่งรถซิ่งรถอะไรเงี้ยที่หอนๆพวกมีโอนูโวรุ่นเก่าๆฟีโน่เก่าๆนะครับ ใช้ได้เลยตัวนี้100กว่าบาทอายุการใช้งาน 10,000 กิโลแต่ผมก็แนะนำว่าถ่ายน้ำมันเครื่อง2หนก็ถ่ายออกสักหนหนึ่ง100กว่าบาทมันก็คุ้มแล้วนะครับสำหรับน้ำมันเฟืองท้ายตัวเนี้ยเดี๋ยวต่อไปจะต้องขายดีถ้าเพื่อนๆลองใช้อ่ะ มันไม่ต้องไปใช้แบบ ไอ หลอดละ400 500อะไรเงี้ยใช้ตัวเนี้ย100กว่าบาท แต่ว่าอยากให้มันผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่าอะไรรูปโฉมของผลิตภัณฑ์มันอะเติมง่ายหน่อยอันนี้มันเติมยากแต่ถ้าเป็นรถยามาฮ่ามันเติมง่ายไงของ Honda ของผมอะมันเติมยาก มันบีบลำบากน้ำมันเฟืองท้ายนะ ก็อันนี้ แนะนำขั้นจบนะครับขั้นจบทีละตัวก็คือเนี่ยถ่ายทุก 2,000 โลรถบ้านทั่วไปอันนี้ สายซิ่งนะครับก็ถ่ายทุก 2,000 โลเหมือนกันนะครับอัปเกรดขึ้นมาหน่อยหนึ่งจากตัวแรกตัวนี้ก็คือ 3,000 โลสำหรับใช้งานหนักแล้วก็ 4,000 โล สำหรับใช้งานทั่วไปได้สบายๆนะครับสำหรับชาร์ป9ของตัวนี้ดีทั้งคู่นะครับใส่ได้ทั้งรถเกียร์แล้วก็รถออโต้ ใส่ได้ทั้งคู่เลย ใช้มาลื่นๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นของสกูตเตอร์ก็คือเหมาะกับรถสายพาน เท่านั้นรถสายพานเท่านั้นรถสายพานใช้งานทั่วไปสายซิ่งเล็กๆน้อยๆพอได้เอาอยู่แต่ถ้าซิ่งจัดๆก็ ถ่ายให้มันเร็วหน่อยนะครับถ้าซิ่งจัดๆนะแล้วก็ตัวนี้ตัว clean ตัว flushing เป็นน้ำมัน flushing ใช้ดีมากนะครับเกรดสูงมาก ใช้ดีนะครับแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายอันนี้แนะนำเลยบอกเลยนะครับ100กว่าบาทใช้ได้ 8,000 ถึง 10,000 โลอ่ะ เก็บเสียงดีมากนะครับแล้วก็ไหลลื่นปกติทั่วไป ก็ประมาณนี้นะครับแนะนำประมาณนี้สำหรับคนที่อยากจะลองใช้ S Oil ผลิตภัณฑ์เขาก็มีประมาณนี้ผมไม่รู้ว่ามีอย่างอื่นอีกหรือเปล่านะแต่ที่ผมใช้มาก็คือใช้มาแค่ที่เห็นตรงนี้แหละนะครับก็ใครมีคำถามอะไรก็สอบถามได้นะครับเกี่ยวกับ S Oil หรือ น้ำมันอย่างอื่นหรือปัญหาอะไร ก็แล้วแต่นะครับก็ทำคลิปไว้ เดี๋ยวจะทำคลิปบอกทำคลิปตอบ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ลืมบอกไปเขามีสเกลข้างขวดทุกอันเลยนะเนี่ยเพราะฉะนั้นมันเติมง่ายบางทีเนี่ยแม้แต่น้ำยา flushing เขายังมีสเกลบอกเลยนะครับบางยี่ห้อขวด 400-500 ไม่มีสเกลบอกนะครับจะเติมทีต้องตวงตวงแล้วตวงอีกนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ